เข้ามาใน fantasy world ถ้าได้สัมผัสจะรู้
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ยืนเรียงกันเลย
ความฝันเป็นจริงครับเพื่อน
โอ้ทีเด็ดทีเด็ด
เอาละครับ ทีม A นะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะมีคุณอ้นนะครับ เอส หนึ่ง กระแต เอส สอง นะครับ เอส ห้า น้องหมิง แล้วก็ เอส เจ็ด นิกกี้ เอส สิบ คุณเปรมนะครับ
แน่นอนนะครับทีม B ของเรานะฮะ เอส สาม นะครับมัมมี่ครับ เอส สี่ แมทธิวดีนฮะ เอส หก ครับผมน้องนาตาลีครับ เอส แปด น้องตุ้ม แล้วก็พระเอกหล่อของเรา เอส เก้า คุณออยธนาครับ ตอนนี้นะครับเราพักกันสักครู่นึงแต่ว่าห้ามหนีไปไหนนะครับซุปเปอร์สตาร์ทั้ง สิบ คนยังจะอยู่กับเรา และต้องการกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ แป๊บเดียวเจอกัน
ถ้าไม่อยากให้ซูเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบต้องออกจากบ้านไป ส่งคะแนนโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส โดยพิมพ์ S ตามด้วยหมายเลขซูเปอร์สตาร์ทั้ง สิบ หมายเลข เอส หนึ่ง อ้น เอส สอง กระแต เอส สาม มะหมี่ เอส สี่ แมทธิว เอส ห้า หมิง เอส หก นาตาลี เอส เจ็ด นิกกี้ เอส แปด น้องตุ้ม เอส เก้า ออย เอส สิบ เปรม แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสอง ห้าสามสองเจ็ด หรือ สี่สองสอง หนึ่งแปดแปดศูนย์ โหวต หก คะแนน หก บาท และพิเศษสุดคุ้มโหวตครั้งเดียวได้หลายคะแนน ที่เบอร์ สี่แปดสอง ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด โหวต เจ็ดสิบ คะแนน ห้าสิบ บาท เบอร์ สี่แปดสอง ห้าสามศูนย์สอง โหวต หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน เก้าสิบ บาท หรือโหวตฟรี หนึ่ง ครั้งนับเป็น สอง คะแนนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท SUPERSTAR ที วี show ดอท คอม โหวตเลยตอนนี้ซูเปอร์สตาร์รอคะแนนโหวตคุณอยู่นะครับ
ลองมาผจญภัย เข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน fantasy world ลองมาผจญภัย เข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน fantasy world
บ้านธนาพัฒน์เฮาส์สาทรนราธิวาสเพราะเรารู้ว่าคนเมืองต้องการอะไร เตรียมใจกับทุกอารมณ์ Blue Diamond อัลมอนด์จากแคลิฟอร์เนีย
พิเศษสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่คิดว่าเต้นเก่ง โชว์เจ๋ง และรักในการแสดง ร่วมแสดงกับเหล่าซูเปอร์สตาร์บนเวทีซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาว สมัครออดิชั่นได้ที่โรงเรียนซูเปอร์สตาร์อะคาเดมี่ซอยทองหล่อ ยี่สิบ หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ได้ตลอดทั้งสัปดาห์
เอาละครับขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับซูเปอร์สตาร์ของเราอีกหนึ่งรอบด้วยนะฮะ
โอ้โห ตอนนี้ก็แบ่งบ้านกันเรียบร้อยนะครับ โซนสีนี้นะครับ น้ำเงินทีม A ซ้ายมือของผมสีแดงทีม B
เอาละครับตอนนี้อยากจะพูดคุยนะครับกับลูกบ้านลูกทีมใหม่หน่อยดีกว่านะฮะคนแรกเลยนิกกี้ครับ เป็นไงบ้างพอใจไหมกับลูกทีมครับ
แน่นขนาดนี้
อะไรคือแน่นครับ
คุณหมายถึงกล้ามของคุณเปรมเหรอ
มีทั้งกระแตทั้งหมิง
ครับ
เต็มๆเลย
รู้สึกยังไงบ้างกับเพื่อนร่วมทีมคะ
โอ้ยรู้สึกดีใจครับ เต็มอกเต็มใจครับ อิ่มอกอิ่มใจด้วยครับ
ไม่เดี๋ยวสิคุณ
ดูดูหน้าซะก่อน
คุณมองหน้าคุณเปรม คุณรู้สึกยังไง
อ๋อจริงๆแล้วเราซีตั้งแต่ข้างหลังแล้วครับผม
แล้วพี่อ้นนะพี่อ้นพี่อ้น
จบจากงานนี้เดี๋ยวไปเป็นนักมวยต่อ
อ๋อ อ่าแล้วคุณเปรมบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับกับทีมเพื่อนบ้านใหม่ครับ
หนักใจคนเดียวครับ
หนักใจใครครับ
ใครคะ
คนที่ยืนข้างๆผม
คุณคุณเปรมหนักใจน้องหมิงเหรอครับ
พูดไม่ออกเลยนะฮะ
พูดไม่ออกเลย
เอามาถามน้องหมิงบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
น้อย ก็ดีค่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นทีมเวิร์คที่ดี
นะฮะ
ค่ะ
ให้กระแตบ้างดีกว่านะครับ อยากจะฝากอะไรถึงทีมบ้างครับ เพื่อนๆที่อยู่ในทีมเดียวกันตอนนี้
ดีค่ะ
รู้สึกดีแค่เนี้ยนะอ่ะพี่โอ๊ต
ก็ ก็แต่ละคนก็มี character ที่ต่างกันก็ดีผสมกันก็โอเคค่ะ
โอเคครับ พี่ใหญ่ของประจำบ้านเลยกันนะฮะพี่โอ๊ตครับ
เหรอฮะ
รู้สึกครับ
ผมรู้สึกว่าบ้านผมเนี่ยจะนิกกี้มีความสุขสุดนะฮะ ถ้าดูจากหน้าแล้ว
หน้าตาเหมือนว่าไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้นิกกี้จะไม่โฟกัสด้านหน้าจะมาโฟกัสด้านนี้ตลอดเวลานะฮะด้านนี้ก็ก็ดีครับจริงๆแล้วก็แค่แบ่งบ้านนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องทำงานเป็นทีมเหมือนเดิม
ครับผม
แน่นอนค่ะเอามาดู
ครับพี่ก่อนก่อนอื่นก่อนมาบ้านนี้นะครับ คุณนิกกี้พรุ่งนี้เนี่ยรู้ว่าน้องหมิงกับกระแตอยู่บ้าน คุณกะจะตื่นสักกี่โมงครับ
ผมไม่นอนแล้วครับคืนนี้ครับ
คุณจะทำอะไรครับไม่นอน
ความใฝ่ฝันอันสูงสุดเลยครับ
คุณจะทำอะไรครับ
ผมดูอย่างเดียวเลยครับ ผมจะเก็บภาพนี่โอ้ช่วยกันมาหากินเลยครับผมผมนักแสดงอ่ะมันไม่ใช่ของจริงที่มาอยู่ทำนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับผม
คุณคุณเอาไม้ให้มาคืนให้ผมหน่อยดีแล้ว
เอาล่ะถัดเข้ามานะครับในบ้านสีแดงของเราบ้าง เริ่มจากหนุ่มหล่อก่อนดีกว่าครับพี่แมทครับ รู้สึกยังไงกับครอบครัวใหม่นะครับสามเดือนที่ต้องอยู่ด้วยกัน โอ้โหยิ้มแย้ม แก้มปริเลย
ดีใจดีใจครับน่ารักก็ผู้หญิงสามคนก็น่ารักผมไม่อยากอยู่ทีมออยเลยน่ากลัวมาก แต่แต่ก็เป็นคนดีครับ ครับครับก็แบ่งๆมาทางนี้บ้างก็ได้ ครับแต่ดีแล้วครับว่าถ้าอยู่กับนิกกี้จริงก็คงจะมีปัญหาผมเชื่อว่าต้องมีปัญหาแน่ๆครับ
เขาเล่นจะไม่นอนเลยนะครับ
ครับ
อยู่กับเขาน่าจะไม่ได้พักผ่อนเลย
อ่ะมาถึงสาวคนต่อไปดีกว่าค่ะ น้องนาตาลีค่ะ
ค่ะก็ดีนะคะก็โอเคก็สนุกสนานครอบครัวใหม่ทีม B ของเรานะคะ ก็เต็มที่ค่ะ
จะได้สนิทกับพี่ๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะส่วนมะหมี่ค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้อยู่กับพี่ออย จะได้เป็นเห็บเป็นหมัดคอยเกาะ เวลามีแบบว่า คอยเกาะแฟนคลับไปด้วยเพราะว่าจะได้มีเสียงกรี๊ดดังๆไงคะ
ครับ
เพราะตอนพี่พี่ออยคะเพราะตอนนี้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหมา
ใช่ครับเราเป็นทีมเดียวกันครับ
มามีมามีครับ ถ้าเกิดมามีเป็นเป็นเป็นเห็บเป็นหมัดเนี่ยพี่ออยเป็นอะไรล่ะครับ
เป็นสุนัขไงครับสุนัข
ขอโทษค่ะ
อ่ะมาถึง
ดูดเลือดค่ะคอยดูดเลือด
คอยดูดเลือดดูดคะแนนโหวต
น้องตุ้มบ้างดีกว่านะครับ อยากให้พูดถึง balance ของทีมหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยสมาชิก ห้า คนเนี่ย balance นี่ลงตัวไหมในเรื่องของฝีมือทักษะและประสบการณ์
ลงตัวที่สุด
ลงตัวสุด
แต่แบบว่านิดนึงอ่ะไม่
ยังไงคะ
ไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยอยากอยู่กับมัมมี่
ทำไม
หรือว่าต้องชิงดำกันแน่เลย
โอ้ย
อยู่
ไม่ใช่สนุกเกอร์นะครับ มีชิงดำด้วย
เหมือนทางม้าลายดีค่ะ เหมือนทางม้าลายดี
แล้วนั้นหนุ่มหล่อนะครับ พี่ออยว่าไงครับ บ้านใหม่
ผมรู้สึกว่า เดี๋ยว หยุดก่อน ผมรู้สึกว่าเป็นทีมที่ perfect มากครับ มีทั้งเพื่อนที่สนิทครับ มีน้องที่สนิทครับ แล้วก็มีผู้หญิงที่มากความสามารถ และก็มี คน
น้องมวยคอยคุ้มกันด้วย
คน คนสวยที่คอยเป็นบริการดด้วย
โอ้โห
ครบครบ
พี่ออยครับ ถ้าเกิดกลับไปเนี่ยที่บ้านนะครับ แล้วเขาต้องให้นอนห้องคู่นะครับ
ครับ
พี่จะเลือกที่จะอยู่เป็น roommate กับใครครับ
ใครก็ได้ครับ
เออ
ลองลองเลือกเป็นกลางสักหน่อยได้ไหมครับ ลองเลือกหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ว่าใครผมว่ายินดีต้อนรับครับ
พระเอกเขาตอบกันอย่างนี้
ถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมของเราก็ถูกแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เมื่อซุปเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยกลับไปถึงบ้านที่ธนาพัฒน์เฮาส์นะครับ พวกเขาก็จะตั้งชื่อทีมนะฮะ ก็ติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับ ว่าชื่อทีมที่จะนำมาแข่งขันกันเนี่ยจะเป็นอะไรกันบ้าง
ถูกต้องนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะมาติดตามมาเชียร์ที่ขอบเวทีแบบนี้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับที่ Crystal Design Center เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ขอรับบัตรเข้าชมนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ บัตรของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ หรือว่าตามไปขอนะครับ ที่โรงเรียนได้นะครับ Superstar Academy นะครับ โรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงทองหล่อ ยี่สิบ
ค่ะและ